ไอเดียสร้างอาชีพ วันนี้นะคะ มาโรงพยาบาลค่ะทุกคน คุณหมอโทร ตามด่วนบอกว่า ตรวจภายในอะเนาะผู้หญิงอะ มันมีแบบผิดปกตินิดหน่อยก็ ให้มาตรวจซ้ำว่า จะมีอะไร เป็นยังไงจะว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็มาเจอหมอแล้วก็สองคนเลยวันนี้ โรงพยาบาลใกล้บ้านพักคนชรานั่นแหละทุกคน <laughs> เห็นตึกสีฟ้าๆไหม ใกล้ที่ทำงานเลย ร้าน ขนมปังร้านเค้กนะคะปาติสเซอรี่ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเห็นไหมทุกคน ใหญ่มากเลยทั้งตึกเลยแหละด้านล่าง นะคะ เทซี่แวะซื้อขนมมาเห็นไหม ร้านใหญ่มากเลยตรงข้ามโรงพยาบาลอะ แถวนั้นก็คลินิกโรงพยาบาลห้างอะไรพวกนี้ก็อยู่ไม่ไกลกัน เพิ่งเปิดตึกเพิ่งสร้างเสร็จ ตึกด้านหน้าน่ะเขาสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์นะด้านล่างเขาก็ให้เช่าเป็นพวกสำนักงานพวกเนี้ยก็มีร้านพิซซ่า ร้าน ขนมปังขนม เค้กอะไรอย่างเงี้ยมาขายแล้วก็มีพวกบริษัทจัดหางานแล้วก็บริษัท อื่นๆน่ะเขาก็มาเช่าที่ด้านล่าง ด้านบนคนก็อยู่อาศัย ซีก็ซื้อมานะ น่ากินไหมทุกคน ขนมหวานนะเต็ม ยาวเลย มันเป็นร้านใหญ่ไงแล้วขนมปังมีก็มีหลายชนิด ขนมอาหารเช้าบริโชบริช ขนมนิ่มปังนิ่มๆอ่ะ ที่กินนะเป็นอาหารเช้านะอร่อย แบบก็มีหลายอย่าง ซีก็ซื้อมา3อย่างเลย เยอะอยู่นะ ฉลองที่ได้ไปโรงพยาบาล ก็ ไอเดียสร้างอาชีพ วันนี้นะคะ ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ ก็อาชีพเกี่ยวกับขนมปังนั่นแหละค่ะ นะ ถ้าใครชอบ สายนี้ ก็ไปเรียนค่ะ เรียนรู้ด้วยตัวเอง อาจจะช้าหน่อยก็ไปลงเรียนกับคนที่เขาทำเป็นแล้วอะ เยอะแยะหลายราคา คุณก็เลือกเอาแล้วคุณก็มาทำ เทสซี่เคยไปเรียนที่กศน.นะ การศึกษานอกโรงเรียน แผนกทำอาหารน่ะเขาก็สอนทำอาหารไทย แล้วก็สอนทำพวกเค้กอะไรพวกเนี้ย เป็นเบสิก เป็นพื้นฐาน คือคุณครูที่สอนทำอาหารน่ะเขาเปิดร้านขายขนมเค้ก แล้วเขาก็เลยส่วนใหญ่เขาก็จะเอา เค้กที่เขาทำอ่ะมาสอน เขาก็จะทำเค้กง่ายๆอ่ะคุณที่ขายอันละ5บาท10บาทตามตลาดอ่ะ ตามตลาดนัดอะไรพวกเนี้ยเขาขายได้นะเขาก็ขายดี เขาก็ตามราคานะ เขาก็ใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่มัน โอเคใช้ได้พวกมาการีนอะไรพวกนี้ไม่ได้แบบใช้ราคาแพงอ่ะ เพราะว่า เขาไปขายที่ตลาดนัดอะไรพวกนี้มันก็ได้ราคาประมาณนี้เขาทำขาย ราคานี้ไง ราคาก็อยู่กับที่คุณเลือกว่าตลาดของคุณลูกค้าของคุณอยู่ที่ไหน คุณขายให้ใคร คุณก็เลือกทำเลยค่ะ หลักตามราคานั้น เพื่อนเทสซี่อยู่ที่ ชลบุรี หรือระยองวะชลบุรีอ่ะบ้านเขาเนี่ย เป็นแบบเปิดขายของชำอ่ะ แล้วเขาก็ ฝึกทำขนมปังไปเรียนทำขนมปังพวกเนี้ย แล้วเขาก็มาทำขาย ก็วางขายที่ร้านด้วย แล้วก็มีคนมาสั่ง แล้วก็ส่งอะไรพวกเนี้ย เขา ทำอร่อยนะ แล้วก็ขายได้นะ คุณอย่าว่าไปเขาก็ทำหลายไส้ทำขนมปังหลากหลาย เนี่ยทำขนมปังอย่างเดียว ขนมปังที่อยู่ในดวงใจของเทสซี่ที่เทสซี่ชอบกินมากเลยก็คือที่สระบุรี ตรงทางรถไฟที่ตลาดใน ตรง หัวมุมตรงข้ามทางรถไฟจะมีร้านหนึ่ง นะที่ตลาดใน ที่สระบุรีอำเภอเมืองนะโอ้มันนุ่มมากมันอร่อยแบบสุดยอดคือร้านนั้นกินมาตั้งแต่เด็กๆชอบมากชอบที่สุดละ ขนมปังแบบนุ่มๆแบบนั้นน่ะแล้วก็ไส้หมูหยองไส้อะไรนะลูกเกดอะไรเงี้ยของโปรดเทสซี่เลย ลองทำขายดู ลองทำกินดูก่อนนะคะทุกคน คือ อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้ ทุกคนทำได้หมดค่ะ ถ้าต้องการที่จะทำ คุณแค่ฝึกฝนมัน เรียนรู้มัน เทคนิคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน อากาศ อะไรความร้อนแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณลองดูค่ะ คุณทำได้ เทสซี่ซื้อขนมมาด้วยเห็นปะอันเล็กๆอันเล็กๆแค่นี้เองเนี่ย เหรียญ10ใหญ่กว่าเหรียญ10หน่อยนะ <laughs> น่ากินใช่ไหม ใครอยากทำมาการองก็ทำคุณไม่ต้องไปทำมาการองแบบ เหมือนเขาก็ได้ คุณทำมาการอง ของบ้านเรา อะไรนะมะพร้าวทำจากมะพร้าวทำจาก อะไรพวกนี้ แต่ทำให้รูปทรงมันเหมือนมาการอง มาการองมันหวานมากคุณ คุณแค่ทำให้มันเหมือน มาการองแล้วก็แต่งด้านบนเป็นรูปตุ๊กตาอะไรก็ได้ <laughs> แล้วก็ขนมคุณทำชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยคุณขาย นี่เทสซี่ซื้อมากี่ชิ้นเนี่ยประมาณ6ชิ้น9ชิ้น12ชิ้นเหรอ12ชิ้นเลยใช่ไหมถาดหนึ่งก็ขายยกเซต อันนี้18ยูโร18ยูโร ก็ อันละยูโรกว่าได้มั้งเนาะประมาณเนี้ยขนมเล็กๆแล้วคุณก็หา ไอเดียแต่งให้มันสวยๆคุณ บ้านเราของตกแต่งก็เยอะแยะนะถ้าคุณไม่ทำเองคุณก็ไปซื้อมันทำได้ทุกอย่าง ก็เป็นไอเดียสำหรับทุกคนนะ ขายให้ใครก็ขายให้คนรู้จักก่อนนี้แหละ <laughs> ขายคนที่อยู่ระแวกใกล้ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะระแวกบ้านคุณชุมชนของคุณ หรือในเพจใช่ไหมกลุ่มอ่ะถ้าคุณอยู่จังหวัดสระบุรีคุณก็ไปลงสิในกลุ่มเพจ จังหวัดสระบุรีอ่ะใกล้ๆอ่ะ ถ้าเขาชอบของของคุณนะยังไงเขาก็ซื้อคุณไม่ต้องกลัว คุณโฆษณาไปเลยนะคะ เทสซี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีรายได้จากอาหารที่ เรากินนะใช่ไหมเราทำกินเองเนี่ย แต่ ขอให้มันแปรเปลี่ยนเป็นรายได้ของคุณ มันก็ เจ๋งเนี่ยเจ๋งมากเลยใช่ไหม ทุกคน คุณมีความสามารถอะไรคุณบอกให้โลกรู้เลยค่ะ ใช่ไหมเวลาคุณไปไหนก็บอกอ๋อนี่ทำขนมอยู่นะคะอะไรเงี้ย รับไหมเอาสักกี่ชิ้นดี 2-3 ชิ้น 5 ชิ้นราคาเท่านู้นเท่านี้มันเป็น ขนมอันนี้นะใส่นู่นไอ้นี้อร่อยมากคุณต้องโฆษณาตัวเองไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณจะไป คุยกับเพื่อนตอนนี้ฉันทำไอ้นี่อยู่นะ คุณจะเข้าเฟซบุ๊กหรืออินเทอร์เน็ตอะไรของคุณน่ะ คุณก็ลงโพสต์ไปเลยว่าคุณทำไอ้นี้อยู่ แล้วอันอร่อยมาก มันใส่สัดส่วนอะไรที่มีคุณภาพที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคุณก็ว่าไป คุณจะไปวัด คุณจะไปเที่ยวหรือเจอพบปะผู้คนอะไรเงี้ย คุณบอก ตลอดเลยว่าคุณทำอะไรอยู่ และคุณขายมัน เนี่ยค่ะ ลองทำดูค่ะ เทสซี่เชื่อว่าทุกคน มีรายได้แน่นอนค่ะ